อาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเขาเดิน
ทรงอะไรทรงอะไร
รองทรงกลางเบอร์1ครับ
ลองทรงกลางเบอร์หนึ่งจัดไปอาจารย์อ้อนจัดไปตามสารระบบใช้ผ้าลงเลย
เอาอันขี้ขาดดีกว่าเพื่อเขาบริจาคให้
ผ้าเนี่ย คนรูปหล่อๆต้องใช้ผ้าแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช้ผ้าแบบนี้ครับเพราะว่าคนหล่อต้องเอาผ้าขี้เหร่
ครับ ใช่คนหล่อต้องเอาผ้ากิเล
ครับ
ทำไงครับอาจารย์ทรงนี้
ลองทรงกลางไง
วางมาเลย
ลองทรงกลางก็เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งมาเลยเบอร์หนึ่งจัดเลย
ลองทรงกลางบอลเบอร์หนึ่งกันเหลี่ยมจอนตามเดิม
จัดเลยครับอาจารย์จัดเลยเบอร์หนึ่งไปใส่เลย แล้วอาจารย์ไม่ต้องไปหมุน เดี๋ยวผมหมุนตามเอง
เดี๋ยวจะหมุนตามเองเนาะ
ครับ ผมจะดูเรื่องเวลาด้วย
ลองทรงกลาง ลอง
ผมจะไม่ตัดเลยแหละ ไม่ตัดออก
ลองทรงกลาง
ตรงกลางเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับ เพราะว่าผมด้านบนเขาไม่ยาว
ลองทรงกลางก็ ใช่ลองทรงกลาง
อาจจะสูงขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
เลยกลางหูไปนิดนึงเนาะ
นิดหน่อยครับ
เลยนิดนึงแต่จริงๆต้องอยู่ประมาณกลางหูแหละ
นิดนึง ครับเอาเป๊ะหลายก็ไม่ได้เพราะผมข้างบนเขาสั้น
ลองทรงกลางเป๊ะหลายก็ไม่ได้ประมาณเอาตามทรงผมที่ ดูตามหน้างานอะว่ากันง่ายดูตามหน้างานจัดไป
ครับครับครับ
จัดไปเลยอาจารย์อ้อนไม่มีการพูดมาก
ไม่พูดอยู่แล้วมันเหนื่อยแล้ว
ครับรำคาญ
มันไม่ใช่รำคาญมันหายใจค่อยลง
ขี้เกียจ ครับหายใจค่อยลง
ไม่เหนื่อย
ก็พูดได้แต่พูดแล้วก็ต้องตัดไปด้วยแล้วเพราะปกติเวลาเราพูดแล้วเราจะไม่ได้ตัด
ตัดไปด้วย ไม่ได้ตัดครับ
มันก็จะเสียเวลาไปเนาะ
เสียเวลาไป
เสียเวลาไป เราตอนนี้เราจะขอวัดเรื่องเวลาเลย ขอวัดเรื่องเวลา
ส่วนวิธีตัดนี่เราก็เบอร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับ
เบอร์นี้เลยนะเบอร์หนึ่งทั้งหมดเลยนะ
ใช้เบอร์หนึ่งอย่างเดียวเบอร์หนึ่งทั้งหัวเลยครับ
ทั้งหัวเลยเกลาอะไรนี่ก็เบอร์หนึ่ง
ครับเกลาก็เบอร์หนึ่ง
จัดไปไม่ต้องหมุนอะไรมากอาจารย์นอนไม่ต้องมีหมุนอะไรมาก
ดูนะครับ
เคยตัวเนาะ
มันเคย มันชัดอยู่ตรงนี้ไง
เคยตัว แต่มันชัดมันชัด
แล้วผมก็ตาเป็นผัวยายด้วยก็ต้องหมุนหาแสง
ยอมรับมันชัด เราก็ต้องหาแสงกันอาจารย์อ้อนเอาตามความสะดวกของอาจารย์อ้อนเลย
ใช่ ครับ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 
ครับอาจารย์อ้อนตามความสะดวกของท่าน ผมจะไม่พูดสักคำ
ไม่พูดสักคำ
โอ้นี่พูดมันพูดทั้งหมดเลยไม่ใช่พูดสักคำ
<laughs>
<laughs> ประมาณเนาะประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วก็เอาหวีใหญ่มาเก็บ
ประมาณนี้ขึ้นเนี่ย อ่ะหวีใหญ่มา อาจารย์อ้อนหวีใหญ่มา ตอนนี้ต้องใช้หวีใหญ่ จัดไปหวีใหญ่
เก็บไม่ให้มันมีขอบดำเนี่ย
ครับ เพราะขอบไออันตัวรองเราจะไม่สามารถตกแต่งได้เนาะ
มีขอบดำมันหาย ตกแต่งได้ตรงนี้ต้องใช้หวีแต่งขอบอย่างนี้
ต้องใช้หวีแต่งนะครับเนี่ย แต่งก็วางอย่างนี้เลย
ครับอย่างนี้
อาจารย์อ้อนทำไปเลยแล้วก็
ครับ อันนี้ก็อี้มา
เดี๋ยวทีมงานก็จะตามอาจารย์อ้อนเองแหละ
ครับ
ทำไปเลย ประมาณแล้วก็ดูเกลาเหมือนกับเหลาดินสอเนาะ
เราดินสอนี่เหมือนกันตรงนี้มันให้เหมือนฝั่งนู้น
เกลา เหมือนกันกับฝั่งโน้นเราก็เหลาก็เกลาอะไรเงี้ย
ตรงนี้ให้เหมือนฝั่งนู้น ครับ
ครับเกลาก็เหลาไป
ครับ ทีนี้ถ้าจะให้สวยเราก็เอาตัวขีดเส้นมา
ครับ ตัวขีดเส้นตัวขีดเส้นมานี่จะง่ายขึ้น โอเคเลยตัวขีดเส้น
มันจะเห็นรอยชัดเลยเห็นไหม
ครับ
แล้วก็เป็นตัว A ตัว U แล้วแต่เราจะเอาตัว U ละอันนี้เอาตัว
แล้วแต่เราจะทำ
U เพราะว่าผมข้างบนเขาสั้น
ใช่
ถ้าเอาตัว L มันจะไป
นี่เอาตามใจช่างเนาะตามใจช่าง
ตัดเหลี่ยมกัน
จัดไป ดีครับตัวนี้ดี
ครับ
ต้องมีกันไว้ก็ดีนะครับ
ตรงนี้ครับมีดี
มีกันไว้ก็ดี
ราคาย่อมเยา
มีกันไว้ดี
ตรงนี้เราก็แต่งอย่างนี้ครับ
ก็แต่งไปเนาะ
มาฝั่งนี้
ครับ
กันตัวนี้เข้ามานิดนึงเอาตามแนวเดิมเขา
ครับ
โค้งลงมาแล้วก็ทำเหลี่ยม
ตามแนวเดิม อ่ะทีนี้น่าจะมีดแล้วเนาะ
ครับน่าจะมี
น่าจะมีดแล้ว4 นาที 16แล้วอ่ะแนะนำของดีหน่อย
ครับ แนะนำของดีหน่อย
ครับ Gillette นะครับมีโกน Gillette
นี่นะครับ
Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
มีดโกน Gillette London Black กล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริกา
ครับดีมากเลยนะครับ
ดีด้วยชุบด้วยพรีเมียมอย่างดีราคากล่องละ
หาซื้อได้ตามร้าน
ขายอุปกรณ์เสริมสวย
และมีลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับอ่ะ
ครับผม
ลุยเลยครับจัดไป
มาดูนะวิธีการก็เอา
จัดไปเลยครับจัดไปเลยการด้านนั้นไปเลยครับจัดอ้อน
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดานะครับธรรมดา
ธรรมดา
ครับ เป็นแบบธรรมดาเนาะแบบนี้ แบบธรรมดา ดูการเลี้ยงนะครับดูมือที่เลี้ยง
ดูกัน
ดูมือดูเองกันเลยนะครับ
ด้านหลังก็ทำอย่างนี้
ครับ
ขนอ่อนนี่ต้องให้ขาดหมดทุกแนวเลย
ต้องให้ขาดทั้งหมดต้องให้ขาดทั้ง
ถ้าขนไม่ขาดก็ใช้ไม่ได้
ต้องให้ขาดทั้งหมด
ดูนะครับ
ต้องมีการจับคิวไหมอาจารย์อ้อนเนี่ยหลายคิวนั่น
ไม่เป็นไรครับ
เหลือคิวไม่มีการจับคิว
เพราะเขารอได้
รอได้เนาะ
ครับ
ครับจัดไปเลยครับอาจารย์อ้อนเนี่ยจัดไปเลยครับนี่ครับ เอาให้เนียนเลยนะอาจารย์อ้อนแล้วสรุปได้เลย
เนียนแล้วครับมันเนียนแล้วครับนี่เนียนเนียนจนสะอาดแล้วนี่
เนียนสะอาดเลยนะ
เดี๋ยวดูนะนี่
ครับ
ฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้มีนิดหน่อย
ครับมีนิดนึงอันนี้คือเราดูตามสายตาเราเนาะ
นิดหน่อย เอาเสร็จแล้วครับ
ประมาณนี้นะครับผม
ประมาณนี้เลยครับผมลองทรงเบอร์1
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี ครับนั่นแหละ